อ้าวคุณหมอโบอยู่ข้างหลังนู่นไง
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณอีก8 นาทีอ่ะพี่นุกเริ่ม
นี่
เก็บทำความสะอาดแล้วนะคะ
นี่
ก็พรุ่งนี้อย่าลืมพี่ทุกกันนะคะ มาดูไลฟ์การพรุ่งนี้ส่งพี่ทุกขึ้นห่ลักนะคะ
ใช
แล้วก็ช่วง3 เดือนเดี๋ยวใครมาเที่ยวศูนย์ช้างมาแอบส่องได้นะ มันมีมุมส่องอยู่ใครมาบ่อยๆจะรู้มุม
ใช่ ใช่แล้ว
ใช่ไหมถ้าใครมาบ่อยๆได้รู้มุมเองเลยว่าต้องอยู่มุมไหนดูตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นนะ
เออ ใช่แต่ว่าพี่ปิว
แสลมบังไว้จ้ะ
แต่พี่ปิว plan แล้วว่าเดี๋ยวจะปลูกต้นกล้วย
<laughs> เห็นไหม ดูแล้วพี่ปิวจะแกงนะ
เออปลูกต้นกล้วยบัง
จะแกง อันนี้ไม่ใช่ใครเลยที่จะแกงเนี่ยพี่ปิวจะแกงแม่ๆนะตอนนี้จะเอาสแลมมาบังว่ะ
อืม นี่ ความเป็นโอ้โหวันนี้รู้สึกเรียบร้อยไม่ใช่อิ่มเยอะเกินไปไม่รู้จะเถียงอะไรดี
พรุ่งนี้นะคะไลฟ์พี่ทูเป็นไลฟ์พิเศษนะคะส่งพี่ทูขึ้นหลักนะคะเวลาเดิมบ่าย 2:30 ถึง
ใช่
4 โมงเย็นนะคะเวลานี้เลย
ใช่ค่ะช่วงเช้าก็ไปดู Morning Live กันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายก็มาส่งพี่ดูขึ้นหลักกันนะคะพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีคุณหมอมาอัปเดตเรื่องสุขภาพก่อนขึ้นหลักด้วยนะเพราะพรุ่งนี้เช้าจะมีตรวจสุขภาพก่อนขึ้นหลักแล้วก็เรื่องของการดูแลพี่ทุ
ใช่ การดูแลระหว่างช่วงตกมันด้วย
นะคะช่วงตกมันนะคะ
ก็เพื่อให้แม่ๆทุกท่านได้วางใจได้ว่าระหว่างช่วงที่ตกมัน พักผ่อนจำศีลอยู่ก็คือมีพี่ควานมีคุณหมอคอยมอนิเตอร์คอยดูแลตลอดเนาะแล้วก็อย่างบริเวณตรงพี่ทูอยู่เนี่ยเขาก็จะจริงๆเราก็มีตัว CCTV ติดไว้ช่วยในการมอนิเตอร์ในการส่องดูด้วยเนาะ
ฮะ
ก็คืออยู่ปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วก็หลังจากที่หายตกมันนะคะหลังจากที่หายตกมันแล้วเนาะก็เดี๋ยวยังไงเราก็จะมีประกาศแจ้งให้ก็คงจะนู่นแหละอีก
ค่ะ
3-4 เดือนนะ
ประมาณน่าจะมิถุนาแหละถ้าเอาตามคาดเดาเลยนะเพราะปีที่แล้วออก1 มิถุนา1 2 มิถุนาเนาะที่เรามาไลฟ์วันแรกวันที่พี่ทูออกจากหลัก
อืม
นั้นเป็นวันแรกเลยนะแล้วก็ไลฟ์เลยเนาะวันนั้นเนาะ
ค่ะ นี่คุณพันธรีใช่ไหมคุณแพรวใช่ไหมคะบอกว่ากาแฟ100กรัมเอาไปดริปได้ 5-6 แก้วค่ะ
นี่ไงคะแม่จุ๋มแชร์มาแล้วนะคะช่วยประชาสัมพันธ์งานวันเกิดน้องมีนาค่ะนะคะร่วมกันบริจาคซื้อกล้วยได้ค่ะติดต่อ
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนะคะติดต่อแม่มิ้นนะคะหรือมีแม่มาแชร์ข้อมูลที่เพจ We Love นะคะอันนี้นะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ถามหาคุณมิ้นอยู่แต่ว่าคุณมิ้นน่าจะไม่ได้เข้าอยู่ในนี้เนาะ
จ้างแม่ที่เดินมาจาก SAE ชื่ออย่างก็
อ๋อแม่ธรณีใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่ช่วงนี้นะโน่นช่วงนู้นอ่ะแม่ธรเมื่อกี้มีคนถามหาอยู่แม่ธรณีนะคะอาจจะคือช่วงนี้แม่เพิ่งมาแล้วก็พี่ควานก็เป็นพี่ควานใหม่เดี๋ยวให้ปรับตัวก่อนเพราะเมื่อเช้าสัมภาษณ์หมอมามีไปอยู่นะคะให้ปรับตัวก่อนเดี๋ยวยังไงถ้าแม่ปรับตัวอะไรได้แล้วเดี๋ยวช่วง
ฮะ
Morning Live ก็เขาก็อาจจะเดี๋ยวแอดมินก็อาจจะมาแวะมาดูให้ได้นะคะแต่ว่าตอนเนี้ยแม่เพิ่งเดินมาเมื่อวานนะคะจริงๆ
ฮะ
ไม่ไกลกันนะแต่แม่เดินใช้เวลา15 นาทีด้วย
ฮะก็นี่เขาบอกได้ไงเนี่ยหญิงถากับนาเดียมา
แม่เดินกินลมชมวิว
Morning Live บ้างนะคะ เดี๋ยว ถ้าว่างจากภารกิจนะคะก็จะไปช่วย
ค่ะ
Morning Life ด้วย
ค่ะ
นะคะอันนี้เนาะ
เพราะว่าแต่ว่าถ้าอยากไปฉิงฉับทัวร์กับเรานะคะ21 22 23นะคะ
ใช่ 22รู้สึกกำนันเนี่ยจะไปด้วยแหละนะ
22 22 22ไปทัวร์ส่วน21 23จะเป็น
ฮะ
อีก4 นาที
อีก4 นาที
21กับ23จะเป็น ทำกิจกรรมในนี้เนาะ
อือหือ
21 22 23นะคะ
เอ๊ะรู้สึกคุณหมอลุงหมอขจรพัฒน์เข้าออกออกนะคะเห็นขึ้นมาบ่อยว่าหรือว่าเน็ตไม่ดีหรือเปล่านะคะ
นี่คุณวีว่าโคลเซตสวัสดีค่ะไม่เจอนานเลยนะคะ
ลุง อะไรนะ
คุณวีว่าโคลเซต เป็น FC รุ่นก่อนๆนะคะ
แอบส่องแม่ทอนได้ไหมพี่มดถาม แม่ทอนอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหลังใช่ไหม
อยู่ข้างหลังนู่น
นั่ง อยู่ข้างหลังนู่นใช่ไหม นะคะ
เพราะว่าเมื่อเช้าที่คุณหมอมามีบอกไงว่าอยู่ตรงนู้น
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็ตอนระหว่างวันก็ขยับไปยืนที่โรงรักษาอ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะ
อืม
ขยับย้ายที่อยู่แต่ว่าแม่เพิ่งมาแล้วก็ควานเป็นควานใหม่
ฮะ
ดูทั้งแม่ธรณีแล้วก็พระเสพอ
ฮะ
อีกเชือกหนึ่งที่ก็เพิ่งย้ายมาอยู่กับเราเหมือนกันก็เหมือนแบบจะได้ช่วยกันดูได้นะคะเนาะ
ฮะ นี่ครูเอขอคำคมนะคะขอฝากไว้ให้คิสนะคะวันนี้เดี๋ยวฝากไว้ให้คิสก่อนเลยละกันนะคะแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นึกมานึกไม่ออกละอะไรนะ
อืม <laughs> เออ
เมื่อกี้นึกมาอยู่นะ <laughs> วันนี้เตรียมมา กี้เดี๋ยวขออีกทีนึงเดี๋ยวก่อน
คุณสุธาทิพย์บอกว่าศูนย์แจ้งพรุ่งนี้ไลฟ์ตั้งแต่8
ฮะ
โมงพรุ่งนี้เราไลฟ์ตั้งแต่8 โมงเหรอ
เอ๊ะพรุ่งนี้เหรอไม่น่าจะ9 โมงหรือเปล่า
อ๋อพรุ่งนี้8 ถึง 9 โมงนี่ มีแอดมินขึ้นโพสต์
อ๋อเขาขอเลื่อนเวลาเหรอ
น่าจะ มาเช้าแบบนี้ไปดูอันนี้หรือเปล่าไปดูช้างออกกำลังกายหรือเปล่า
อ๋อพรุ่งนี้เขาจะมีขอเลื่อนเวลาน้องเดี๋ยวประกาศให้หน่อยนะคะพรุ่งนี้ขอเลื่อนเวลา
อ่ะ ค่ะพรุ่งนี้ Morning Live นะคะขยับมาเป็นช่วง8 โมงถึง9 โมงนะคะ
เฉพาะวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่เฉพาะวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวคือถ้าสมมติมันแบบมีไลฟ์ที่มันพิเศษหรืออัปเดตอะไรอาจจะแบบเดี๋ยวมาแจ้งให้ผ่านเพจผ่านโพสต์นะคะ
ฮะ
ไปละเดินกลับละ
ฝากไว้ให้คิดนะคะวันนี้นะคะก็
เออมึงอย่ากระโดดใส่พิซซ่า
ฮะ อ้าวคุณหมอโบอยู่ข้างหลังนู่นไง
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอโบจะมาร่วมอัปเดตกับเรานะเดี๋ยวฝากไว้ให้คิดก่อนนะคะฝากไว้ให้คิดวันนี้นะคะ นักรบย่อมมีบาดแผล
อืม
ส่วนกะละแมเหนียวนุ่มค่ะ
ของจองกันนะคะ <laughs> นักรบชอบกินกะละแม
<laughs> นะโอเคนะคะ
ไม่ใช่กะละแมพัชรศรีเหรอชื่ออะไรนะ
นักรบย่อมมีบาดแผลนะคะส่วนกะละแม
แหน่แหน่พิซซ่าแหน่พิซซ่า
อย่าลืมนะคะเหนียวนุ่มนะคะ
อืม
ชอบกินกะละแมของเจ้านั้นนะอะไรนะ ที่เชียงใหม่ขายในที่กาดหลวงอ่ะ
<laughs> เนียนนะเนียนนะ
เหรอ
พันนีหรือเปล่าอร่อยนะ กะละแมพันนี
อ
รสใบเตยอร่อย
ืม ไม่รู้
นะคะ
แม่มื่นอยากกิน
ดูเด้อหมื่นจะขึ้นพิซซ่าเด้อ
พิซซ่าของเรามื่นจะแย่งพิซซ่า
อะ มือจะแยกพิซซ่าเหรอ ลืมไปเลยแล้วว่ามีพิซซ่าอยู่เมื่อกี้ลืมถามว่าพิซซ่าเป็นไงบ้าง
น่าจะอร่อยนะดูพี่ปิว
ฮะ
พี่นุกกินกันเมื่อกี้ต้องขอบคุณพี่ไพจิตรด้วยนะคะ
อะไร ค่ะ
ก่อนจบทำเสียงอะไรก่อนทำเสียงมี่เหรอไม่ได้แล้วแม่เพราะว่าเสียงไม่อยู่แล้ว
ฮะ
ตอนนี้เสียงไม่อยู่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวรอวอร์มเสียงก่อนนะเพราะเดี๋ยวตอนเย็นน้องไปขายของต่อเดี๋ยวน้องไม่มีเสียงทำงาน
นี่ ค่ะ คุณปริชาติบอกว่าพันนีกาดหลวงอร่อยค่ะใช่อร่อยนะคะพันนี พี่ดาวว่ากะละแมสุรินทร์ก็ดังเด้อ นะคะเดี๋ยวไว้เราไปสุรินทร์ก็ได้เนาะแล้วก็ไปซื้อ <laughs> เพื่อไปซื้อกะละแมกลับบ้านนะคะอันนี้นะคะอัน
กะละแมใช่ ใช่
ที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังนะคะไลฟ์พลายศักดิ์สุรินทร์หรือพี่ดุ๊กของเรานั่นเอง
ค่ะ
ก่อนขึ้นหลักตกมันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะคะ ไลฟ์เฉพาะกิจนะคะไลฟ์พิเศษเลยพรุ่งนี้นะคะส่งพี่ทุกขึ้นหลักด้วยการบ่าย 2:30 ถึง
ใช่
4 โมงเย็นนะคะ
พรุ่งนี้มาเจอ Morning Live กันก่อน 8 โมงถึง 9 โมง
ค่ะนะคะ
แล้วก็มาดูไลฟ์ส่งพี่ทุขึ้นหลักตกมันนะคะก็คือช่วง 2 โมงครึ่งถึง 4 โมงนั่นเองนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะชวนคุณหมอมาคุยด้วยนะคะ
ค่ะ